มาแล้วครับขบวนตอง5นะฮะ ก็กำลังทำขบวนออกจากบ้านไผ่มาแล้วนะ วันนี้ดูเหมือนจะได้ CSR นะตอง5วันนี้นะครับ เพราะว่าไม่ได้เปิดไฟ ข้างบนนะก็เลยเห็นมองเห็นได้ชัดหน่อยนะ หัวเหลืองมาเลยนะครับ ก็มาถึงตั้งแต่ดึกแล้วนะ ถึงบัวใหญ่ 1:30 เนี่ยนะแต่ก็จอดนะรอออกตอนเช้านะครับ กกลเปิดวีดทักทายนะครับกกลตอง5นะครับ